BTS กับ MRT ต่างกันยังไง อันนี้ผมว่าหลายคนก็คงงงกันอยู่นะครับ จริงๆมันมีหลายตัวย่อนะครับ ถ้าอยากรู้จริงๆพิมพ์หาโดยใช้คำว่า มหากาพย์ตัวย่อขนส่งกรุงเทพนะครับ เราก็จะมี BTS MRT BRT บี เอ็ม ที เอ นะครับ เอส อาร์ ที เอ อาร์ แอล พวกอะไรเงี้ยครับ มีมีหลายอันนะครับ การรถไฟ การขนส่งระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือ BTS นะครับ แล้วก็ การรถไฟแห่งประเทศไทยพวกอะไรมีหลายอย่างนะครับ ทีนี้จะมาพูดถึง BTS กับ MRT ก่อนเลยนะครับ BTS มันคือแรกๆเลยนะครับ เป็นรถไฟที่รถลอยฟ้าครับ เคยเห็นไหมครับ สายสีเขียวเนาะ สายสีลมกับสายสุขุมวิทอะไรเงี้ย ส่วนที่เป็น BTS คือบริษัทเอกชนนะครับ ระบบ ขนส่งมวลชนกรุงเทพนะครับ BTS นะ และก็ MRT คือเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับ MRT คือ Metropolitan Rapid Transit BTS คือเป็นเอกชนนะครับ แล้วก็ MRT คือทีแรกเราเรียกว่าใต้ดินกับลอยฟ้าใช่ไหมครับ ใต้ดินคือ MRT ลอยฟ้าคือ BTS ปัจจุบันไม่ใช่นะครับ MRT มีอยู่ทั่วไปนะครับ BTS มีแค่นั้นเอง แต่ MRT คือมีอยู่ทั่วไปทั้งลอยฟ้าทั้ง ใต้ดินนะครับ เช่นสายสีม่วงของแถวโซนนนทบุรีพวกอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็น MRT นะครับ สายสีเหลืองปัจจุบันที่ขึ้นมาใหม่ก็เป็น MRT นะครับ แต่ความ คำถามของผมก็คือมันเขียนว่า MRT นั่นแหละตามป้ายอ่ะ แต่เราใช้บัตร ผมใช้บัตร Rabbit ก็คือบัตรของ BTS นะครับ เหมือนคล้ายๆ MRT เป็นเจ้าของแล้วจ้างให้ BTS เดินรถให้ เพราะนั้นคืออยากรู้ว่า MRT หรือ BTS ดูที่ป้ายสถานีนะครับ เราเห็นสายสีเหลืองใช่ไหมครับ มันจะเขียนว่า MRT สายสีม่วงตามป้ายนะครับ ป้ายสถานี ตรงนั้นมันจะเขียนว่า MRT ลองไป search ดูนะครับคำว่ามหากาพย์ตัวย่อขนส่งกรุงเทพนะครับปึ๊บหาคลิกปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเลยลองไปหาดูนะครับ ว่ารายละเอียดเป็นไงนะครับ ผมไม่ได้เอามาว่ามันรายละเอียดมันเยอะไปนะครับ